สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องเกษตรแฟมิลี่มาแนะนำบอนสี บอนใบป้ายนะครับ ชื่อว่าชมพูทวีปนะครับ ซึ่งบอนสีชมพูทวีปจะอยู่ในตับ พุทธประวัตินะครับ มาดูลักษณะ ใบนะครับ พื้นใบจะมีสีเขียวนะครับ กระดูก ตรงกลางใบนะครับ จะมีสีชมพู ออกแดงเข้มนะครับ เส้นขอบใบนะครับ ถ้ากัดสีแล้วก็จะมีสีชมพูแดงนะครับ ออกแดงๆ ถ้ายังไม่กัดสีนะครับ ถ้ายังไม่มีการป้ายก็จะเป็นสีเขียวนะครับ วันนี้ช่องเกษตรแฟมิลี่ก็พามาพบกับท่านผู้ รับชมทุกท่านนะครับ ฝนฟ้าก็ กำลังคะนองนะครับ เพราะว่า ถ่ายในหน้าฝนนะครับ มาดูต้นชมพูทวีปต่อนะครับ เป็นบอนใบป้ายนะครับ ดูลักษณะใบนะครับ มีสีเขียวสีชมพูออกแดงนะครับ เขียวก็เกือบฮาร์ฟนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่ม ป้ายในส่วนของ ใบนะครับ ลักษณะการป้ายก็จะเป็นตั้งแต่แรกใบที่แทงยอดออกมานะครับ ก็จะเป็นสี ในรูปทรงของการป้ายตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับ แล้วก็สีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีความเข้มขึ้น บอนชมพูทวีปก็จะมี มีจุดนะครับ มีจุดเป็นเม็ดนะครับ ทั่วใบนะครับ เม็ดสีขาวออกชมพูนะครับ ออกชมพูเล็กๆนะครับ กระจายตรงใบนะครับ มีความสวยงามนะครับสำหรับชมพูทวีปนะครับ การปลูกก็ใช้ดินโปร่งครับ ดินปุ๋ยใบไม้ หรืออาจจะเป็นดินที่ หมักใบไม้นะครับ หรือผสมมูลวัวเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่ม สารอาหารให้กับต้นชมพูทวีปนะครับ ชมพูทวีปก็เป็นตับ พุทธประวัตินะครับของอาจารย์ทวีนะครับ วันนี้ก็ ฝากติดตามช่องเกษตรแฟมิลี่ด้วยนะครับ จะนำบอนสีที่มีความสวยงามที่มี หลากหลายใน ทุกวันนี้นะครับ ก็มีผู้คนที่ อยากรู้จักอยาก เข้าใจนะครับ ช่องเกษตรแฟมิลี่ก็จะนำความรู้ต่างๆ ที่พอจะหาได้นะครับ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ก็สวัสดีครับ